พวกเรามีชื่อวงว่าวง Rock Lek Lek นะครับ ประกอบด้วยด้านหลังครับเบนซ์ครับโปรดิวเซอร์ครับ อาร์ตครับมือกลอง
ผมเชษครับ คีย์บอร์ด
และผมนะครับโอครับกีตาร์เบสครับ
ผมครับปาครับกีตาร์ rhythm ครับ
ชื่อป๋องครับ ทั้งเล่นทั้งร้องทั้ง lead ครับ ก็กะว่าปีหน้าจะออกอัลบั้มเดียวครับเพราะว่า มาหลายคนแล้วได้ค่าตัวน้อยครับ พวกเราอยากให้3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เป็นดังเช่นปรากฏการณ์สุริยคราสนะครับ จาก แผ่นฟ้าที่มืดมัว ก็กลับสว่างขึ้นมาในทันตานะครับ มาฟังเพลงสุริยคราสครับจากวงไมโครครับ ท้องฟ้าไกลโพ้นครอบคลุมจรดทุกแห่ง เรื่องรองด้วยฤทธิ์ร้อนแรงแห่งแสงตะวัน ไกลจนสุดขอบฟ้า ประกายเจิดจ้าไม่เคยจางนำพาเกิดชีวิตเวียนวนและหมุนไปตามทาง ไกล ลอยบนแผ่นฟ้ายาวไกลไม่รู้ดาว พอไออุ่นทับลงบนแผ่นพื้นมานาน ทันใดกับมืดมิดเงาดำเถื่อนชิดเข้ามาบั งมัวมนบนแผ่นฟ้า ประกายเจิดจ้าก็เลือนลางลับไป เกิดมีเงาร้ายเข้ามาบังเลื่อนเข้ามาบังแสงตะวัน เกิดมืดมิดพันกลบตะวัน หาย แผ่นดินที่เห็นก็มัวมนฟ้าที่เบื้องบนมืดไป ประกายร้อนแรงกลับมืดมัวมอง และแล้วความมืดมัวมนก็พ้นผ่าน เงาดำบดบังไม่นานก็คือคลาย ตะวันกลับส่องแสงเรื่องรองเจิดจ้าเหมือนดังเก่าตะวันไม่ดับหายยังคงอยู่ยังและยืนยาวชั่วกาล ฉับพลันเงาร้ายก็ยอมพ่ายฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ของตะวัน บดบังไม่นานก็มีอัน สลาย ดังความดีนั้นจะคงอยู่และดำเนินอยู่เรื่อยไป ไม่มีผู้ใด จะดำตะวัน ฉับพลันเงาร้ายก็ยอมพ่ายฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ของตะวัน บดบังไม่นานก็มีอัน สลาย แผ่นดินที่เห็นก็มัวมนฟ้าที่เบื้องบนมืดไป ไม่มีผู้ใด จะดับ ตะวัน
เล่นผ่านมาเมื่อกี้
แม่บอกว่าไม่ให้แคร์
พี่ปอง
ครับ ผมบองครับตำแหน่งกีตาร์ร้องนำครับ วันนี้ ผมว่า1 ใน 3แน่นอนครับไม่เชื่อคอยฟังผลเลย1 ใน 3
โอ้โล่งครับโล่งครับรู้สึกโล่งมากเลยครับ เดี๋ยวต้องคว้าที่ไปให้ได้ครับ
ความผิดพลาดของคุณคืออะไรครับ
อะไรนะครับ
คุณคิดว่าความผิดพลาดของคุณคืออะไรครับ
ความไม่ภาคภูมิใจ
พลาด
ความผิด
ความผิดพลาด
ไม่มีครับ มีแต่ความภูมิใจไม่มีความผิดพลาด
เอ้ ย
มั่นใจครับ
ผิดพลาด
ผมผิดพลาดเยอะมากครับดูนิ้วผมครับ เห็นได้ว่ามันเจ็บมากครับ
นิดหน่อยครับ ลองเครื่อง
เจนนี่บอกครับ
พี่ป๋องไม่เต้นเลยครับ
ผมครับ ผมก็โยกนิดนึงครับ ผมผิดพลาดตรงที่ว่าผม
ผมเป็นนอนไกลมากครับ
ไปนอนไกลมากทำให้โอเขาไปไม่ถึงผมครับ
ผมนะครับ ความผิดพลาดของผมครับ
เยอะที่สุดเยอะที่สุด
ความผิดพลาดผมไม่เยอะครับ
มากที่สุด
แค่เพลงพระราชนิพนธ์นะครับ แค่โซโล่ผิดครับตื่นเต้นตื่นเต้นครับ แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ดีครับ